ดีครับนินจา โฟร์ มิกซ์ ครับ
สวัสดีครับแมกกา โฟร์ มิก ครับ
สวัสดีครับโฟกซอง โฟร์ มิก ครับ
สวัสดีครับจอร์จ โฟร์ มิกซ์ ครับ
เนี่ย
กลับมาในครั้งนี้กับซิงเกิลนางแมว Bad Cat เป็นยังไงบ้าง
ดีครับเพราะว่าเราก็เคยฟังเพลงนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าเราได้นำเพลงของพี่เขามารีเมคอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นท้าทายมากๆครับ
ไทย
เพราะอย่างที่บอกไปว่าเพลงนี้แบบทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักแล้วแบบ
อืม
ป้ายป้ายอะไรเงี้ยคือได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วพอได้รู้ว่าจะมาทำใหม่อะไรเงี้ยก็แบบว่าก็แอบมีความกดดันนิดนึงว่าแบบอุ๊ยคนเขาเคยฟังเวอร์ชันเก่ามาแล้วพอเป็นเวอร์ชันเราเราจะไปในแนวทางไหนดีอะไรเงี้ยแต่พอได้ทำจริงก็แบบสนุกแล้วก็ happy มากเลยครับ
แบบฉบับ Bad Cat ของ โฟร์ มิกซ์ เนี่ยเป็นยังไงขอสักหนึ่งตัวอย่างได้ไหม
ไปไป
จะจะอะอะ
ดะดะ ดะ
ไปลงนรกสิเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
ปุ้งปุ้งปุ้ง
ดึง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 
ไปไป
ดึงดึงดึง
ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ
จืดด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 ืด
เวลาของเธอหมดแล้ว
อ่าประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ครับ
แล้วก็ยังมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อร้องทำนองเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะก็จริงๆเพลงนี้ถ้านอกเหนือจากเนื้อเพลง
ฮุก
original ที่เราเอามาตรงเธอมันคือน้ำแม่ลอยกับ
อ่าฮะ
พีฮุกกับฮุก
กับไปไปใช่ไหมคะทั้งหมดทั้งหมดเลยที่เป็นท่อนใหม่ของเพลงนี้คือเราจะแต่งแต่งเนื้อแล้วก็ทำนองกันเองหมดเลยค่ะแล้วก็ส่วนมากคือถ้าท่อนใครร้องท่อนไหนในเพลงนี้คือจำง่ายๆเลยท่อนไหนคนร้องแล้วแบบเพิ่มขึ้นมาใหม่อ่ะก็คือแต่งท่อนของตัวเองแล้วก็เอามาผสมกันเป็นเพลงนางแมวเวอร์ชัน
กันเอง
โฟร์ มิก ครับ
เราตีความเพลงนี้ยังไงบ้าง
จริงๆตอนนั้นก็ได้มีแบบประชุมกันคุยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากตีความให้มันเป็นแบบแนวใหม่ๆเพราะว่าถ้าเนื้อหาของพี่ๆเฮนเหล็กไฟก็คือน่าจะเป็นแบบเป็นผู้ชายที่แบบว่าบอกว่าผู้หญิงว่าอุ้ยเธอคือนางแมวยั่วสวาอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยนี่มันสองพันยี่สิบสามแล้วบวกกับวงเรามันมีความแบบว่ายูนิเซ็กหรืออะไรต่างๆโลกมันเปลี่ยนไปมากแล้วเราก็อยากตีความว่าแบบไม่อยากให้แบบเจาะจงว่าเป็นเพศใดเพศหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยตีความแบบว่าเราเป็นเสือ
ใช่ครับ อ่าฮะ
อะไรอย่างงี้แล้วก็เธอมันแค่แมวตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเป็นเสือเราที่จะแบบว่ามาจัดการพวกเธอเธอคิดว่าเธอแน่หรอเราอาจจะแบบคนอาจจะบอกว่าเราคล้ายกันแต่ว่าฉันคือเสือจ้ะเธอคือแมวอะไรประมาณนี้ครับ
ถ้าเกิดว่าพูดถึง โฟร์ มิกซ์ เนี่ยเราจะคิดถึงป๊อปแดนซ์สนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่พอเป็นนางแมวแล้วกระโดดมาเจอร็อกเลยเนี่ยร็อกว้ากสุดๆเนี่ยมีความยากหรือความท้าทายยังไงบ้างไหมคะ
ตอนแรกที่ได้ยินว่าเราต้องทำเพลงนางแมว
อ่า
ก็รู้สึกว่ากดดันครับ เพราะว่าเราเราจะเราจะได้ยินที่มันเป็นเวอร์ล็อกอะเนาะกับช่วงนี้มันที่มันจะเป็นมีมที่ก้องห้วยไร่กับพี่เบิ้ลปทุมราชเขาไปเล่นกันนะฮะแล้วผมก็แบบเอามา make joke อยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เอ้ยตื่นเต้นอะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้เลยว่าแบบมันจะออกมายังไง แต่พอแบบพี่โปรดิวเซอร์ทำขึ้นมาแล้วเอ้ยเอ้ยมันเป็นแนวนี้ได้ว่ะก็เลยแบบลองทำกันดูก็ค่อนข้างสนุกครับ
พูดถึงเบื้องหลังการถ่ายทำนางแมวหน่อยดีกว่ามีความสนุกหรือว่ามีเรื่องอะไรแบบที่น่าจดจำในกองถ่ายบ้างไหม เรา
มีเยอะเลยครับแบบ
พื้นลื่นฮะ
ว่า ใช่ครับจากชุดดำปะ
ใช่ค่ะ อยากจะเสือ
ใช่
อ่าฮะ
ฉาก
ชุดน้ำตาล
อ่า
ใช่ที่เต้นอยู่ข้างล่าง
อ่า
ใช่ค่ะคือ
ที่เป็นพื้นอันนั้นมันเขาเหมือนกับว่าเขาเปิดไดไอซ์อะไรเงี้ยครับข้างหลังที่เราจะต้องไปเปลี่ยน
พื้นมันลื่นมาก
blocking กันเวลาเราเดินเดินก็ต้องระวังกันหน่อยครับอันหนึงที่พี่นินเดินแล้วลื่นแล้วก็ไม่มีใครเห็นด้วย
ใช่
ใช่ค่ะแต่อีอีชุดน้ำตาลคือทุกคนจะแบบพอไปข้างหลังก็จะลื่นข้างหลังก็จะลื่นใช่ไหมคะแต่ชุดนี้หนูอะทุกคนจะเห็นว่าขากางเกงมันเป็นแบบนี้แล้วปลายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนเหมือนตรงเนี้ยมันเกี่ยวกันอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็กำลังเต้น แล้วหนูก็วิ่งมาข้างหลังบุ๊บบับอย่างเงี้ยแล้วก็ยืนหัวเราะอยู่คนเดียวแบบตลกมากแล้วก็ไม่มีใครเห็นอะแล้วต้องลุกขึ้นเองใช้พลังโอ้ยจอร์จพามาเอาลุกขึ้นค่ะตลกมาก
ใช่ <laughs>
ถ้ามีกล้องวงจรปิดซีนนั้นตลกมากจริง
ตลกตลกผมไม่มีใครสนใจ
ใช่
ๆไม่มีใครสนใจเลยเอ๊ะลงไปแล้วก็แบบหัวเราะอยู่คนเดียว
เลย